เราช่วยลดโลกร้อนได้โดย
ล้างเครื่องบินและเครื่องยนต์เพื่อลดแรงเสียดทานของอากาศ ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอีก
ทั้งประตูขึ้นเครื่องจะปิดก่อนเครื่องออก สิบ นาที เพื่อให้เครื่องบินออกได้ตามเวลา จะได้ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน รวม
ถึงการใช้ตู้บรรทุกสินค้าและสัมภาระที่ทำจากวัสดุน้ำหนักเบา ช่วยลดแรงต้านของลมทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนัก แล้ว
ก็นำสัมภาระติดตัวไปเท่าที่จำเป็น เพื่อช่วยลดน้ำหนักของเครื่องบิน เช่นเดียว
กับการที่เราเลือกซื้อวัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ
ยังบินในความเร็วที่เหมาะสม เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ และนี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งคุณ คุณก็ช่วยลดโลกร้อนได้
มาช่วยกัน Travel Green กับการบินไทย